เรามาดูวัตถุดิบของข้าวต้มหัวงอกนะคะ หรือข้าวต้มโบราณ วัตถุดิบก็คือข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูแม่แช่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ถั่วดำค่ะ ต้มเรียบร้อย น้ำตาลกับเกลือ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยใบตองค่ะ ใบตองเราจะเลือกเป็นใบตองที่ไม่อ่อนจัดแล้วก็ไม่แก่จัดนะคะ เป็นใบตอง ริ้วของใบตองตรงนี้เขาจะละเอียดกว่ากันนะคะ เช็ดให้สะอาด แล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนที่ใหญ่แล้วก็ส่วนที่เล็กนะคะ เราจะทำเป็นสองส่วน คือชั้นนอกกับชั้นในอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตอกค่ะ ตอกแม่ก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ หลังจากแช่น้ำทุกครั้งค่ะ เราก็จะนำตอกที่แช่น้ำเสร็จนะคะ ใส่ถุงมัดไว้อย่างนี้ เพื่อไม่ให้เขาโดนลมและตอกของเราที่แช่น้ำก็จะอ่อนอยู่ตลอดเวลา มาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ถั่วดำนะคะ เราต้มเรียบร้อยแล้ว เรานำผสมลงกับข้าวเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเข้ากัน เกลือกับน้ำตาล ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่สูตรของคุณแม่ก็จะใส่คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันสำคัญมากเลยนะคะ ความอร่อยของข้าวต้มหัวงอก สำคัญที่กล้วย กล้วยของเราก็จะไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่สุกจนนิ่มจนเกินไปนะคะ กล้วยต้องเป็นกล้วยน้ำว้า เราก็จะได้ข้าวเพื่อเตรียมในการห่อนะคะ ขั้นตอนในการห่อนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะห่อให้ดูเราก็จะนำใบตองสองชิ้นนะคะ มาวาง ข้างใบตองนวลนะคะ หงายขึ้นแล้วก็ข้างใบตองเขียวนะคะ คว่ำลง เราก็ใส่ข้าวไป ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยค่ะ กล้วยต้องหงายขึ้นนะคะ เราผ่าผ่าเป็นสองชิ้น เราก็จะหงายกล้วยขึ้นอย่างนี้ไม่คว่ำนะคะ เพื่อสะดวกเวลาเราจะมัด การห่อก็จะห่อเหมือนกันกับข้าวต้มมัดนะคะ ใส่ข้าวเล็ก มากน้อยตาม ที่เราต้องการเลยนะคะ จับใบตอง พันเป็นสอง ครั้งนะคะ แล้วก็เคาะให้ข้าวเขาลง ไม่กระจาย จับมุม จับมุมนะคะ เราก็จะได้หนึ่งชิ้นนะคะ วางไว้ แล้วก็เคาะใบตองค่ะ อย่าลืมนะคะ ใบตองของเราเวลา เรา ได้มาแล้วเราต้องผึ่งแดดให้ใบตองเขานิ่มก่อนค่ะ จากนั้นเช็ดทำความสะอาด ก็จะได้ แล้วเราก็นำสองชิ้นมาประกบกันเลยค่ะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าเรามัดแน่นมากเวลาข้าวสุกเขาก็จะขยายตัวอีกนิดนึง ข้าวต้มของเราจะได้ไม่แตกค่ะ ไม่ต้องดึงจนตึง จนแน่นจนเกินไป เป็นพอดีพอดีอะค่ะ สอด ก็จะได้มัดอย่างนี้นะคะ แล้วห่อไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มัดข้าวต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมา เป็นอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนการต้มค่ะ เราก็จับ ข้าวต้มมัดของเราเรานะคะ จะเรียงเป็นแนวตั้งหรือเป็นแนวนอนก็ได้นะคะ ถ้าเรียงเป็นแนวนอนเราก็เรียงเป็นแนวนอนให้เท่ากัน ถ้าตั้งก็ต้องตั้งทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อว่าเวลาข้าวต้มสุกเขาจะได้สุกสม่ำเสมอ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เราใส่น้ำให้ท่วมข้าวต้มนะคะ เพิ่มน้ำลงไปอีกนิดนึง แล้วเคล็ดลับที่สำคัญนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวต้มของเราบูดเร็วนะคะ จะอยู่ได้ถึง สี่ถึงห้า วัน ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ในการต้ม แล้วเราก็ ทำการต้มข้าวต้มเลยค่ะ น้ำนะคะ ต้องท่วมข้าวต้ม ของเรานะคะ น้ำต้องท่วมข้าวต้ม แล้วเราก็ต้มเป็นเวลาสามสิบนาที แล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ปิดไฟในในเวลาต้มด้วยค่ะ ข้าวต้มมัดของเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักออกมาจากหม้อปล่อยให้เย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำข้าวต้มหัวงอกกันค่ะ ข้าวต้มหัวงอกก็จะมีวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีมะพร้าวขูด เป็นมะพร้าวทึมทึกนะคะ แต่ของคุณแม่ใส่ใช้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ทึมทึกของน้ำหอมนะคะ แล้วก็ คลุกเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ เราได้ข้าวต้มมัดนะคะ การต้มข้าวต้มมัดนะคะ เราก็จะต้มประมาณ สามสิบ นาที เมื่อเราต้มข้าวต้มมัดรอบแรกนะคะ เราจะแบ่งเป็นเมื่อข้าวร้อน เมื่อ เมื่อ หม้อเขาเดือดนะคะ เราก็จะลดไฟให้เป็น ให้เป็นไฟกลาง ครั้งแรกเราเป็นเร่งไฟร้อนจัดนะคะ แล้วก็ลดไฟเป็นไฟกลาง ต้มต่อไปจนเขาต้มแล้วสุกค่ะ จะได้อย่างนี้น่าทานไหมคะ จะเหนียวนุ่มน่าทานมาก ใครจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะ รสชาติเขาก็จะออก เค็มนิดๆนะคะ จะไม่หวาน ทานเป็นข้าวต้มจืดได้ หรือใครจะนำไปจิ้มกับน้ำตาลอ้อยก็ได้ค่ะ ก็จะได้รสชาติหอมอร่อยอีก อย่างหนึ่งนะคะ เราก็โรยมะพร้าวค่ะ มากน้อยตามที่เราต้องการเลยนะคะ มะพร้าวของเราเมื่อเราขูดเสร็จแล้วนะคะ เราควรจะนำไปนึ่งสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มาก เป็นอันเสร็จค่ะ ข้าวต้มหัวงอกของเรานะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่จะชิม ชิมเฉพาะข้าวต้มก่อนนะคะ รสชาติข้าวต้มของเราก็จะเหนียวหนึบนะคะ เมื่อทานคู่กับมะพร้าวก็จะได้ความอร่อยหอมมะพร้าวนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเทปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ